โอเคเราจะฟอร์มนะครับฟอร์มการนมัสการมาเร็วๆเร็ว
ส่งให้เป็นทางไลน์แล้วนะคะ
ส่งให้กลุ่มไลน์แล้วนะคะ
เอาเป็นว่าเราช่วยกันนะครับเราช่วยกันจัดนะครับให้เป็นวงกลมพวกเรารักพระองค์ ขอบพระคุณพระเยซูที่เป็นชีวิตของพวกเรา เป็นอาหารแห่งฝ่ายวิญญาณของพวกเราเป็นน้ำแห่งชีวิตของพวกเราเป็นขนมปังแห่งชีวิตของพวกเราเป็นสันติสุขของพวกเราเป็นพระบิดาของพวกเราพระเยซูพวกเรารักพระองค์ เอเมน คนอื่นขึ้นครับอธิษฐานเริ่มเลยครับ
เอเมนพระเยซู
เอเมน
เอเมนพระเยซูพวกเรารักพระองค์
เอเมน
ขอบคุณที่องค์ทรงอยู่ท่ามกลางเราในเวลานี้
เอเมน
ขอบคุณพระองค์ที่เรานำตัวใหม่เข้ามาถวายแด่พระองค์
เอเมน
เราขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์พระเยซู
เอเมนเอเมนเช้าวันนี้พวกเรานำตัวใหม่มาถวายแด่พระองค์ และถวายพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาของหอมแด่พระองค์ เรามานมัสการยกย่องสรรเสริญพระองค์เรามีหัวใจบริสุทธิ์และหัวใจเดียวถวายแด่พระองค์ พวกเรารักพระเยซู เอเมน
พระองค์พระเยซู
เอเมน
พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเรา
เอเมน
ชีวิตองค์ทรงกระทำกิจอยู่ภายในพวกเราแล้ว
เอเมน
ขอบคุณพระเยซู
เอเมนโอเคอยู่ก่อนนะครับทีนี้เราอธิษฐานไปใช่ไหมครับคือเราไม่รีบนะฮะไม่ต้องรีบแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยทุกคนมีโอกาสได้อธิษฐานได้พูดนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะเราพูดพูดพูดเราหยุดถ้าไม่มีใครอธิษฐานต่อคือเงียบไปแล้วนะครับมีคนหนึ่งบอกว่าเอเมน คือสัญญาณให้พี่น้องทุกคนรู้ว่าเราพอแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ร้องเพลง วิญญาณข้าแสวงหาพระเจ้า กวางน้อยแสวงหาน้ำ
ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
โอเคสมมติว่าเพลงมันจบแค่นี้นะฮะแล้วทีนี้ บางคนก็พูดขึ้นมาครับวิญญาณข้าแสวงหาพระองค์ เหมือนดังกวางน้อยที่แสวงหาน้ำ พวกเรารักพระองค์ แล้วก็พูดต่อปราศัยในบทเพลงนั้นนะครับคือพูดตามบทเพลงนั้นเรียกว่าปราศัยในบทเพลงสดุดี ครับอันนี้เราควรทำนะฮะหลังจากนั้นแล้วนะครับคือถ้าพี่น้องยืนเราก็ยืนพี่น้องนั่งเราก็นั่งนะครับ ต่อไปเราทำอะไรครับมหาสนิท นะครับเราทำมหาสนิทแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็คนก็แจกขนมปังแล้วก็อธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็กินดื่มครับหลังจากนั้นทุกคนก็นั่งลงนะฮะ มหาสนิทเราอธิษฐานยังไง พระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพันธสัญญาใหม่ พระองค์ตั้งพระโลหิตไว้เพื่อเป็นพันธสัญญาให้พวกข้าพระองค์เข้าสู่พระคุณของพระองค์และขอบพระคุณที่พระองค์แตกหักอยู่ที่กางเขนเพื่อพวกเราจะเป็นหนึ่งเดียวในพระคริสต์ ขอบคุณที่พระโลหิตของพระองค์หลั่งไหลเพื่อให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับการยกโทษบาป และเป็นการยกโทษบาปชั่วนิรันดร์ ขอบพระคุณพระเยซูที่พวกเราจะจดจำว่าพระองค์อยู่ในพวกเราเสมอ ขอบพระคุณพระเยซูขอบพระคุณพระเยซูที่อยู่ท่ามกลางพวกเราในวันนี้ สรรเสริญพระเยซูสรรเสริญพระบิดาและสรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน แล้วก็แจกขนมปังนะครับแล้วก็ดื่มด้วยกันแล้วก็หลังจากนั้นนะครับทุกคนก็นั่งลงนะฮะแล้วเราก็ คนหนึ่งนะครับที่เป็น speaker เนี่ยเป็นคนที่แบ่งปันเผยพระวจนะก็ขึ้นมาแล้วก็พูดพูดพูดนะครับพูด15นาที20นาทีหลังจากนั้น คนนั้นก็จะลงไปแล้วคนอื่นก็จะลุกขึ้นยืนขึ้นพูดเอาขอเราทุกคนนั่งได้ไหมครับนั่งเอาให้สมจริงสมจัง ครับ ผมพูดเสร็จแล้วนะครับเอาพูด สักประโยคนึงดีกว่าพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้พระคำของพระเจ้าอยู่ในกาลาเทียบทที่2ข้อที่20คือข้าพเจ้าถูกตรึงแล้วกับพระเยซูข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าเวลาเราพูดคนอยู่ที่อยู่ตรงกลางนะครับเราพูดเนี่ยอย่ายืนอยู่ด้านเดียวตลอดเวลา เราหันด้วยครับ หันไปหันมานะครับคือเดินไปเดินมาแล้วก็พูดกับพี่น้องให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญของเขาแล้วก็ให้ทุกคนเห็นหน้าเรานะครับทีนี้เราพูดเสร็จนะครับเราก็นั่งลงไม่ต้องอธิษฐานไม่ต้องอธิษฐานเปิดและไม่ต้องอธิษฐานปิดพูดคุยเสร็จแล้วก็นั่งลงคนหนึ่งก็ลุกขึ้นนะครับขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
ที่พระองค์ให้พวกเรา
ที่พระองค์ให้พวกเรา
มีส่วนตายกับพระองค์
มีส่วนตายกับพระองค์
เพื่อประหารตัวเก่า
เพื่อประหารตัวเก่า
เป็นมนุษย์อาดัมที่เสื่อมทรามแล้ว
เป็นมนุษย์อดัมที่เสื่อมทรามแล้ว
พี่น้องครับ
พี่น้องครับ
ขอบพระคุณพระเจ้าไหมครับ
ขอบพระคุณพระเจ้าไหมครับ
โอ้เป็นพระคุณยิ่งใหญ่เหลือเกิน
โอ้
ตอนนี้เราเป็นคนใหม่แล้ว
เป็นพระคุณยิ่งใหญ่เหลือเกินตอนนี้เรา
มีพระคริสต์ที่อยู่ท่ามกลางเรา
มีพระคริสต์ที่อยู่ท่ามกลางเรา
หันด้วยสิครับเดินไปเดินมาด้วยสิ ครับ5 นาทีผ่านไป7 นาทีผ่านไปนะครับเขาพอนะครับเขาก็นั่งลงนะฮะนั่งลงพี่น้องคนอื่นนะครับก็ลุกยืนขึ้นแล้วก็พูดเหมือนกันพี่น้องคนอื่นก็ลุกยืนขึ้นลุกยืนขึ้นบางคนนะครับไม่รู้จะพูดอะไร ก็ลุกยืนขึ้นฮาเลลูยาทุกคนก็ อาเมนพระเยซูพวกเรารักพระองค์ทุกคนก็อาเมนนี่ครับคือการเผยพระวจนะและการทำทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พี่น้องเห็นภาพอะไรที่ดีไหมครับในนี้ตอนนี้ นะฮะหลังจากนั้นนะครับเราเผยพระวจนะเสร็จนะครับทุกคนก็นั่งลงนะฮะแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็อธิษฐาน มีใครที่อยากพูดต่อก็พูดต่อถ้าสมมติว่าพี่น้องคนนี้นะครับเขาลุกขึ้นยืนพูดเนี่ยแล้วคนอื่นพูดต่อนะครับทุกคนก็นั่งลงเขาอยากพูดต่อก็ลุกขึ้นยืนต่ออีกได้ ครับถ้าสมมุติว่าเราเหนื่อยเราอยากพักผ่อนเราอยากกลับบ้านพี่น้องอยู่จนถึงเที่ยง บ่ายกว่าๆใช่ไหมเราก็กลับบ้านไปได้ไม่เป็นไร เราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คล้าย เหมือนในกิจการที่สุดที่สาวกทำ ครับ มีคำถามไหมครับ
นะครับแล้วเทศนาอยู่ตรงไหนครับ
อะไรนะครับ
เทศนาครับ
คนเทศนา
เทศนา
อ๋อก็ตอนนี้แหละ
อ๋อตรงนี้คือเรียกว่า
ใช่ครับใช่ครับใช้คำว่าเทศนาก็ได้ก็ไม่เป็นไร นะฮะในพระคัมภีร์บางตอนบอกว่าเปาโลเทศนาเปโตรเทศนาใช้ได้ครับไม่มีปัญหา
อาจารย์คะถ้าสมมติมีคนหนึ่งพูดซะยาวๆแล้วทุกคนก็เหนื่อยเหนื่อยทำไงคะ
เราใช้คนคนนี้เพื่อฝึกความอดทนในพระคริสต์ พระเยซูอดทนแทนข้าข้าไม่ไหวแล้ว มี ขั้นแรกนะครับจุดเริ่มต้นนะครับจะต้องมีพี่น้องบางคนแหละที่แบบคือพูดไม่รู้กาลเทศะพูดยาวพูดแบบไม่คิดถึงคนอื่นเราจะทำยังไงหนึ่งนะครับ ขอให้เราคิดเสียว่า ใช้พี่น้องคนนั้นเป็นเพื่อเราฝึกความอดทนนาน นะครับพระเยซู ตอนนี้แสดงว่าข้าพระองค์ไม่มีความอดทนนานเพราะว่ารู้สึกรำคาญรู้สึกไม่พอใจนะฮะอึดอัดฟังไม่ได้ไม่ชอบแล้วคือเราก็ให้พระคริสต์ อดทนนานแทนเราในเราฝึกไปเรื่อยๆนะครับคือผมไม่มีปัญหานะ คริสตจักรที่ประเทศลาวเนี่ยหลายคนนะครับลุกยืนขึ้นแล้วพูดเนี่ยคือเขาพูดนานมากหลายคนนะครับมองแบบคือรำคาญแบบอยากจะคือไม่อยากอยู่นะแต่เขาก็ต้องทนเพราะเกรงใจผม <laughs> ถ้าจะลุกขึ้นเนี่ยอาจารย์เจก็จะว่าเอาก็เลยนั่งต่อไปแต่เหนื่อยไม่อยากฟังต่อ คือผมสบายมากไม่มีปัญหาอะไรแต่เกิดว่าเรากำลังฝึกในความเชื่ออยู่เราไม่มีความอดทนจะทำยังไง นมัสการเสร็จนะครับหรือไม่งั้นก็แยกย้ายกันไปมีพี่น้องบางคนนะครับก็ วิ่งมานะอาจารย์เจ คือ <laughs> วันนี้เรานมัสการอาจารย์เห็นอะไรบางอย่างไหม อาจารย์บอกว่าเห็นผมก็เห็นครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราคุยกับเขา แล้วอาจารย์หรือผู้นำนะครับก็จะไปคุยนะ พี่น้องครับ มีเรื่องอยากจะคุยด้วยตอนนี้เราไปทานข้าวด้วยกันดีไหม ไปโอเคงั้นก็เราสามัคคีธรรมทานข้าวด้วยกันหลังจากนั้นนะครับก็บอกว่า คือการพูดเนี่ยของพี่น้องเนี่ยคือเราต้อง แบบคือพูดให้น้อยลงหรือว่าพูดให้คือปรับปรุงการพูดเราหนุนใจความด้วยความรักและความอบอุ่นครับเราตักเตือนด้วยความรักความอบอุ่นเราทำทุกสิ่งในคริสตจักรนะฮะด้วยความรักและความอบอุ่น อย่าให้ขาดสองสิ่งนี้โอเคทีนี้นะครับ จะไม่ใช่ทุกคนที่รับได้ถ้าสมมุติว่ามีคนไปเตือนหรือยังไงแล้วเขาไม่พอใจเขาไม่ยอมอยู่ด้วยไม่อยากอยู่ด้วยเขาไปที่อื่น ใครจะอยู่ใครจะไป <laughs> ใครจะเป็นยังไงเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราทำเพื่อโชว์อวดพระเจ้า หน้าที่คนที่กังวลกระวนกระวายคือพระเยซู นะครับ ใครจะเป็นยังไงเราทำดีที่สุดก็พอแล้วเอเมนไหม ครับคริสตจักรผู้ชนะเนี่ยไม่ใช่มีคนเยอะแยะนะไม่ใช่มีคนเยอะ ครับคือคนที่จะมาอยู่กับเราได้คือคนที่พระเจ้าเลือก ให้มาอยู่กับเรา ครับถ้าเขาอยู่กับเรานิดนึงเขาทนไม่ไหวเขาอยู่ไม่ได้คือพระเจ้าไม่ได้เลือก ครับผู้ชนะมีเล็กน้อยนะคือเราเนี่ยเป็นรัฐบาลชุดล่าสุดของพระเยซูชุดเดียว ครับ
อันนี้เป็นที่มาของคำว่าอาหารแข็งด้วยไหมคะ
ใช่นี่แหละอาหารแข็งครับแล้วบางคนมาอยู่มาร่วมกับเรารับไม่ได้ก็ไป เราก็ขอบคุณพระเจ้าไม่เป็นไรไม่กังวลไม่คิดอะไรทั้งนั้นใครจะอยู่ใครจะไปใครจะยังไงแล้วแต่ ครับแต่เราเนี่ยทำหน้าที่ปุโรหิตที่ดีที่สุดกับพระเจ้า
แต่ว่าพระเยซูอย่างแกะตกลงไปอย่างเงี้ยพระเยซูยังเกี่ยวทิ้ง 99 ตัวไปเกี่ยวกลับมาเลยแล้วเขาจะปล่อยให้เขาไปได้ไหม
แกะที่มันตกลงไปเนี่ยมันต้องการความช่วยเหลือนะ มันอยากขึ้นมาแต่แกะบางตัวเนี่ยไม่ยอมให้เกี่ยว นะครับคนที่ไม่อยู่กับเราเนี่ยก็คือคนที่ไม่ยอมให้เกี่ยว ก่อนอื่นเราไปคุยกับเขาก่อนใช่ไหมไปคุยนะครับไปพูดไปอธิบายให้ความรักความอบอุ่น แล้วเขาหลบเกี่ยวเราเนี่ยไม่ยอมให้เราเกี่ยวเข้ามาเนี่ยก็จำเป็นต้องปล่อยเข้าไปพี่น้องเห็นภาพแล้วนะครับนี่คือการนมัสการในวิญญาณและในความจริงทุกวันนี้เราเห็นเนี่ยคือเป็นแบบฟอร์มการนมัสการของคาทอลิกนะ เราเห็นในคริสตจักรทั่วไปทุกวันนี้เป็นการนมัสการแบบคาทอลิกครับและเวลาคนที่เทศนาเนี่ยอาจารย์เทศนาไม่มีใครตอบโต้ไม่มีใครถกเถียงไม่มีใครกล้ายกมือถามไม่มีห้าม ครับไม่ต้องรู้มากรู้แค่นี้ก็พอแล้ว เอเมน